สวัสดีค่ะนักศึกษาและท่านผู้ฟังคะรายการที่ท่านกำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้เป็นรายการเพื่อการศึกษาประกอบชื่อวิชา สี่หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง กฎหมายแพ่งสามครอบครัวมรดกของสาขาวิชานิติศาสตร์วันนี้นำเสนอเรื่องการแบ่งมรดกระหว่างทายาทโดยธรรมผลิตรายการโดยสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ นักศึกษาและท่านผู้ฟังคะการแบ่งมรดกนะคะระหว่างทายาทโดยธรรมมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับหลักทั่วไปในการแบ่งมรดกลำดับชั้นของทายาทโดยธรรมสิทธิในการรับมรดกของทายาทโดยธรรมและการแบ่งส่วนมรดกที่เป็นญาติรวมทั้งการแบ่งส่วนมรดกที่เป็นคู่สมรสค่ะวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากอาจารย์เอกพงศ์คลังกรอาจารย์ประจำสาขาวิชานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นวิทยากรค่ะซึ่งในช่วงแรกนี้นะคะอาจารย์ได้พูดถึงหลักทั่วไปในการแบ่งมรดกของทายาทโดยธรรมไว้ดังนี้ค่ะ
การแบ่งมรดกระหว่างทายาทโดยธรรม หลักทั่วไปในการแบ่งมรดกของทายาทโดยธรรม ข้อพิจารณาเบื้องต้นในการแบ่งมรดกของทายาทโดยธรรม หนึ่ง กรณีเจ้ามรดกไม่ทำพินัยกรรม และกรณีเจ้ามรดกทำพินัยกรรมไว้ ซึ่งมีผลต่อทายาทโดยธรรม หนึ่งจุดหนึ่ง ตามบทบัญญัติมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ วรรคหนึ่ง ให้ปันทรัพย์มรดกทั้งหมดแก่ทายาทโดยธรรมของผู้ตายตามกฎหมาย ในกรณีดังต่อไปนี้ ประการแรก หากเจ้ามรดกไม่ทำพินัยกรรมเอาไว้ กล่าวคือ เมื่อไม่มีพินัยกรรม ทรัพย์มรดกทั้งหมดตกแก่ทายาทโดยธรรมของผู้ตายนั้นตามกฎหมาย ประการที่สอง เจ้ามรดกทำพินัยกรรม แต่พินัยกรรมไม่มีผลบังคับ เช่น เจ้ามรดกทำพินัยกรรมไม่ถูกต้องตามแบบที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ ซึ่งมีผลทำให้พินัยกรรมตกเป็นโมฆะ หรือพินัยกรรมซึ่งบุคคลที่มีอายุยังไม่ครบ สิบห้า ปีบริบูรณ์ทำขึ้น พินัยกรรมย่อมตกเป็นโมฆะ ดังนี้ เมื่อพินัยกรรมไม่มีผลบังคับ ทรัพย์มรดกทั้งหมดตามพินัยกรรมย่อมตกทอดแก่ทายาทโดยธรรมของผู้ตายนั้นตามกฎหมาย หนึ่งจุดสอง ตามบทบัญญัติมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ วรรคสอง ให้ปันทรัพย์มรดกบางส่วน นอกพินัยกรรมแก่ทายาทโดยธรรมของเจ้ามรดกตามกฎหมาย ในกรณีดังต่อไปนี้ ประการแรก กรณีที่เจ้ามรดกทำพินัยกรรมไว้ แต่พินัยกรรมนั้นจำหน่ายทรัพย์มรดกเพียงบางส่วน ดังนี้ ทรัพย์มรดกในพินัยกรรมย่อมตกแก่ผู้รับพินัยกรรมตามที่เจ้ามรดกแสดงเจตนา ส่วนทรัพย์มรดกที่ไม่ได้ระบุเอาไว้ในพินัยกรรม ย่อมตกทอดแก่ทายาทโดยธรรมตามกฎหมาย กล่าวคือ ให้ปันทรัพย์มรดกในส่วนที่ไม่ได้จำหน่ายโดยพินัยกรรมให้แก่ทายาทโดยธรรมตามกฎหมาย ประการที่สอง กรณีที่เจ้ามรดกทำพินัยกรรมไว้ แต่พินัยกรรมนั้นมีผลบังคับได้เพียงบางส่วน ดังนี้ทรัพย์มรดกในพินัยกรรมในส่วนที่มีผลบังคับย่อมตกได้แก่ผู้รับพินัยกรรม ตามที่เจ้ามรดกแสดงเจตนา ส่วนทรัพย์มรดกในส่วนที่พินัยกรรมไม่มีผลบังคับ ย่อมตกแก่ทายาทโดยธรรมตามกฎหมาย กล่าวคือให้ปันทรัพย์มรดกในส่วนที่พินัยกรรมไม่มีผลบังคับให้แก่ทายาทโดยธรรมตามกฎหมาย สอง สิทธิของทายาทโดยธรรม ในการเรียกเอาส่วนโดยธรรมนอกเหนือจากทรัพย์มรดกตามพินัยกรรม มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นกรณีที่เจ้ามรดกทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินให้แก่ทายาทโดยธรรมเป็นผู้รับพินัยกรรม กล่าวคือ ผู้รับพินัยกรรมเป็นทั้งผู้รับพินัยกรรมและทายาทโดยธรรมด้วย ดังนี้หากมีทรัพย์มรดกคงเหลือ นอกเหนือจากทรัพย์มรดกที่จำหน่ายโดยพินัยกรรมแล้ว ทรัพย์มรดกส่วนที่เหลืออยู่นั้นทายาทโดยธรรมผู้นั้นก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเรียกเอาส่วนที่เหลืออยู่นั้นได้ ตามสิทธิของตนในฐานะที่เป็นทายาทโดยธรรม ทั้งนี้ เว้นแต่ผู้ทำพินัยกรรมจะได้แสดงเจตนากำหนดไว้ในพินัยกรรมเป็นอย่างอื่น ย่อมต้องเป็นไปตามเจตนาของผู้ทำพินัยกรรมนั้น การแบ่งทรัพย์สินระหว่างผู้ตายกับคู่สมรส หนึ่ง การแบ่งทรัพย์สินระหว่างผู้ตายกับคู่สมรสโดยทั่วๆไป กรณีที่เจ้ามรดกมีคู่สมรสแล้วและเจ้ามรดกถึงแก่ความตายลง ในขณะที่คู่สมรสยังมีชีวิตอยู่ การคิดส่วนแบ่งและการปันทรัพย์สินระหว่างผู้ตายกับคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่ มีหลักการสำคัญตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า กล่าวคือ การแบ่งทรัพย์สินระหว่างผู้ตายกับคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่ ต้องมีการแบ่งทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยาก่อนที่จะมีการแบ่งมรดก ทั้งนี้เพราะระหว่างสามีภรรยาย่อมมีทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยาอยู่ ได้แก่สินส่วนตัวและสินสมรส ดังนั้น เมื่อคู่สมรสฝ่ายใดถึงแก่ความตาย จึงต้องแยกทรัพย์สินส่วนของผู้ตาย กับส่วนของคู่สมรสที่ยังมีชีวิตออกจากกัน เพื่อที่สามารถทราบได้ว่าทรัพย์สินส่วนของผู้ตาย อันเป็นมรดกมีเท่าใด ทรัพย์สินของคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่มีเท่าใด สอง บทบัญญัติพิเศษเกี่ยวกับการรับประโยชน์จากเงินประกันชีวิตหรือเงินปี เมื่อดำเนินการแบ่งทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยาดังกล่าวแล้ว ทรัพย์สินที่แยกออกมาเป็นของแต่ละฝ่าย ทรัพย์สินส่วนของผู้ตายย่อมเป็นทรัพย์มรดกของตกทอดแก่ทายาทโดยธรรม หรือผู้รับพินัยกรรมต่อไป อย่างไรก็ตาม หากคู่สมรสที่ถึงแก่ความตายได้ทำสัญญาประกันชีวิต เพื่อให้คู่สมรสฝ่ายที่ยังมีชีวิตอยู่ เป็นผู้รับประโยชน์ตามสัญญาประกันชีวิต ซึ่งเงินตามสัญญาประกันชีวิตที่ผู้รับประกันภัยจ่ายให้แก่ ผู้รับประโยชน์นั้นไม่ใช่ทรัพย์มรดก ทั้งนี้เพราะสิทธิเรียกร้องตามสัญญาประกันชีวิตนี้ เกิดขึ้นภายหลังการตายของเจ้ามรดก การคิดส่วนแบ่งระหว่างทายาทโดยธรรม หากเจ้ามรดกไม่ได้ทำพินัยกรรมหรือทำพินัยกรรมแต่พินัยกรรมไม่มีผลบังคับ หรือทำพินัยกรรมเฉพาะทรัพย์บางส่วน หรือพินัยกรรมมีผลบังคับได้เฉพาะบางส่วน ทรัพย์มรดกส่วนที่ไม่มีพินัยกรรม หรือส่วนที่พินัยกรรมไม่มีผลบังคับ จึงตกได้แก่ทายาทโดยธรรมตามกฎหมาย อย่างไรก็ตามการแบ่งทรัพย์มรดกยังมีข้อที่ต้องพิจารณาอีกว่า เจ้ามรดกมีคู่สมรสในขณะที่ถึงความตายหรือไม่ หากเจ้ามรดกไม่มีคู่สมรสในขณะที่ถึงแก่ความตาย การแบ่งทรัพย์มรดกให้แบ่งแก่ทายาทโดยธรรมทันที แต่หากเจ้ามรดกมีคู่สมรสในขณะที่ถึงแก่ความตาย ก่อนจะแบ่งทรัพย์มรดกจะต้องแบ่งทรัพย์สินระหว่างสามีภริยา ตามที่มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า บัญญัติไว้ให้เสร็จสิ้นเสียก่อน เมื่อดำเนินการแบ่งทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยาเสร็จสิ้นแล้ว จึงคิดส่วนแบ่งมรดกระหว่างทายาทโดยธรรมต่อไป
จากที่อาจารย์เอกพงศ์ได้กล่าวถึงเรื่องของหลักทั่วไปในการแบ่งมรดกของทายาทโดยธรรมนะคะ พอสรุปได้ว่าแบ่งออกเป็นสองกรณีค่ะ คือเจ้ามรดกนั้นทำพินัยกรรมไว้ และเจ้ามรดกไม่ทำพินัยกรรมไว้ค่ะ ทายาทโดยธรรมนั้นมีสิทธิรับมรดกได้ตามกฎหมายนะคะ ส่วนการลำดับชั้นของทายาทโดยธรรมนั้นมีความสำคัญต่อการรับมรดกของเจ้าของมรดกเป็นอย่างมากค่ะ ตลอดจนสิทธิในการรับมรดกของทายาทโดยธรรม และสิทธิในการรับมรดกของผู้สืบสันดานต่างชั้นกัน ตรงนี้เราไปฟังรายละเอียดกันต่อค่ะ
ลำดับ ชั้น และสิทธิในการรับมรดกของทายาทโดยธรรม ลำดับของทายาทโดยธรรม สำหรับทายาทโดยธรรมตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า ได้จำแนกทายาทโดยธรรมไว้เป็นสองประเภทกล่าวคือ หนึ่ง ทายาทโดยธรรมที่เป็นญาติ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า บัญญัติว่าทายาทโดยธรรมมีหกลำดับเท่านั้น และภายใต้บังคับแห่งมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ วรรคสอง แต่ละลำดับมีสิทธิได้รับมรดกก่อนหลังดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ผู้สืบสันดาน สอง บิดามารดา สาม พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน สี่ พี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกัน ห้า ปู่ย่าตายาย หก ลุงป้าน้าอา คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นก็เป็นทายาทโดยธรรม ภายใต้บังคับของบทบัญญัติพิเศษแห่งมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุหนึ่ง ทายาทโดยธรรมลำดับที่หนึ่ง ผู้สืบสันดาน เป็นผู้สืบสายโลหิตโดยตรงลงมาของเจ้ามรดก คำว่าผู้สืบสันดานเป็นคำกว้างจึงต้องพิจารณาด้วยความหมายถึงผู้สืบสันดานในชั้นใดบ้าง ที่จะมีสิทธิรับมรดก เช่นผู้สืบสันดานชั้นบุตร เป็นผู้มีสิทธิรับมรดกของเจ้ามรดก บุตรที่มีสิทธิรับมรดกอันจะถือว่าเป็นทายาทโดยธรรมลำดับที่หนึ่ง เมื่อพิเคราะห์มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด และมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า แล้ว บุตรที่มีสิทธิรับมรดกได้แก่ หนึ่ง บุตรชอบด้วยกฎหมาย สอง บุตรนอกกฎหมายที่บิดารับรองแล้ว สาม บุตรบุญธรรม สี่ บุตรที่ศาลพิพากษาว่าเป็นบุตรของชาย ที่มีการฟ้องภายในอายุความ มรดกตามมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอง มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุสอง ทายาทโดยธรรมลำดับที่สอง บิดามารดา หมายความถึงบิดามารดาชอบด้วยกฎหมายเท่านั้น จึงจะมีสิทธิรับมรดกของบุตรได้ สาม มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุสาม ทายาทโดยธรรมลำดับที่สาม พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน หมายถึง พี่น้องที่กำเนิดจากบิดามารดาเดียวกันกับเจ้ามรดก โดยถือตามความเป็นจริง สี่ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุสี่ ทายาทโดยธรรมลำดับที่สี่ พี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกัน กรณีนี้เป็นเรื่องที่อาจร่วมบิดาเดียวกัน หรือร่วมมารดาเดียวกันเพียงฝ่ายเดียว โดยการเป็นพี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกัน ถือตามความเป็นจริง ห้า มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุห้า ทายาทโดยธรรมลำดับที่ห้า ปู่ย่าตายาย หมายถึง บุปการีโดยตรงขึ้นไปเท่านั้น หก มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุหก ทายาทโดยธรรมลำดับที่หก ลุงป้าน้าอา หมายความถึง ลุงป้าน้าอาทางสายโลหิตของเจ้ามรดกเท่านั้น ทายาทโดยธรรมที่เป็นคู่สมรส สำหรับทายาทโดยธรรมที่เป็นคู่สมรสนั้นได้แก่ สามีหรือภรรยาของเจ้ามรดก ซึ่งต้องเป็นสามีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายของเจ้ามรดกในขณะที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตาย การเป็นสามีภรรยาชอบด้วยกฎหมายนั้น จะต้องมีการสมรสตามมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งบัญญัติว่าการสมรสตามประมวลกฎหมายนี้จะมีได้เฉพาะเมื่อได้จดทะเบียนแล้วเท่านั้น สิทธิในการรับมรดกของทายาทโดยธรรม การเป็นทายาทโดยธรรมตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า นั้น มิได้หมายความว่าบุคคลที่เป็นทายาทโดยธรรมตามมาตรานี้ จะมีสิทธิรับมรดกของเจ้ามรดกรายนั้นทุกลำดับไป ตามบทบัญญัติดังกล่าวนี้ อาจจำแนกศึกษาได้สองกรณีคือ หนึ่ง ทายาทโดยธรรมลำดับก่อนหรือผู้รับมรดกแทนที่มีชีวิตอยู่ ทายาทโดยธรรมลำดับถัดไปไม่มีสิทธิ์ในการรับมรดก ตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ วรรคหนึ่ง เป็นหลัก ญาติสนิทตัดสิทธิญาติห่างหรือหลักให้ญาติสนิทมีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนญาติห่างนั่นเอง ซึ่งสืบเนื่องมาจากมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า ได้จัดลำดับของทายาทโดยธรรม ของเจ้ามรดกไว้หกลำดับ โดยจัดเรียงลำดับไว้จากผู้สืบสันดานของเจ้ามรดกเช่นบุตรของเจ้ามรดก ซึ่งถือว่าเป็นทายาทโดยธรรมที่อยู่ใกล้ชิดกับเจ้ามรดกที่สุด จนไปถึงลุงป้าน้าอาของเจ้ามรดก อันเป็นลำดับสุดท้ายโดยถือว่าลุงป้าน้าอาเป็นทายาทโดยธรรมที่อยู่ห่างจากเจ้ามรดกมากที่สุด และเมื่อทายาทโดยธรรมมีหกลำดับเช่นนี้ทายาทโดยธรรมที่มีลำดับ แต่ละคนอาจจะมีอยู่มาก กฎหมาย จึงต้องจำกัดสิทธิ์ในการรับมรดกเอาไว้ว่าควรเป็นทายาทโดยธรรมลำดับใดลำดับหนึ่งเท่านั้น ที่จะมีสิทธิ์รับมรดก หาใช่ว่าทายาทโดยธรรมทั้งหกลำดับจะมีสิทธิ์รับมรดกทั้งหมด สอง ทายาทโดยธรรมลำดับถัดไปมีสิทธิ์รับมรดกได้ แม้ทายาทโดยธรรมในลำดับก่อนหรือผู้รับมรดกแทนที่มีชีวิตอยู่ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ วรรคสองได้บัญญัติเป็นข้อยกเว้น หลักเกณฑ์วรรคหนึ่งไว้เป็นพิเศษ กล่าวคือหลักญาติสนิทตัดสิทธิญาติห่างหรือหลักให้ญาติสนิทมีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนญาติห่าง ทั้งนี้เพราะถือว่าบิดามารดาของเจ้ามรดกซึ่งเป็นทายาทโดยธรรมลำดับที่สองนั้น ย่อมมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดสนิทสนมกับเจ้ามรดกไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าผู้สืบสันดาน อีกทั้งคนไทยทั่วไปมีความรักใกล้ชิดและความเคารพนับถือบิดามารดาไม่น้อยกว่าผู้สืบสันดานของตน ดังนั้นกฎหมายจึงให้สิทธิแก่บิดามารดาของเจ้ามรดก มีสิทธิ์รับมรดกได้แม้ว่าเจ้ามรดกจะมีทายาทโดยธรรมลำดับที่หนึ่ง หรือผู้รับมรดกแทนที่ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ตาม สิทธิในการรับมรดกของผู้สืบสันดานต่างชั้นกัน สิทธิในการรับมรดกนั้น นอกจากจะกำหนดหลักเกณฑ์ให้ทายาทโดยธรรมในระดับก่อน มีสิทธิรับมรดกส่วนทายาทโดยธรรมในระดับรอง ถัดลงไปไม่มีสิทธิรับมรดกนั้น กฎหมายยังกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับสิทธิในการรับมรดกของผู้สืบสันดาน ต่างชั้นกันไว้ด้วย มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด บัญญัติว่า ในระหว่างผู้สืบสันดานต่างชั้นกันนั้น บุตรของเจ้ามรดกอันอยู่ชั้นสนิทที่สุดเท่านั้นมีสิทธิรับมรดก ผู้สืบสันดานที่อยู่ชั้นถัดลงไป จะรับมรดกได้ก็แต่โดยอาศัยสิทธิในการรับมรดกแทนที่
นักศึกษาและท่านผู้ฟังคะเราก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าลำดับชั้นรับมรดกของทายาทโดยธรรมนั้นแบ่งออกเป็นหกลำดับด้วยกันค่ะการรับมรดกของทายาทโดยธรรมที่เป็นคู่สมรสนะคะและการรับมรดกของทายาทโดยธรรมที่เป็นญาติจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนั้นนะคะอาจารย์เอกพงศ์จะบรรยายกันต่อค่ะ
การแบ่งส่วนมรดกของทายาทโดยธรรมในลำดับและชั้นต่างๆการแบ่งมรดกของทายาทโดยธรรมที่เป็นญาติ หากเป็นทายาทโดยธรรมในระดับเดียวกันได้รับส่วนแบ่งในมรดกเท่ากัน ผู้สืบสันดานในชั้นเดียวกันได้รับส่วนแบ่งในมรดกเท่ากัน แต่หากขณะที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตาย เจ้ามรดกมีทายาทโดยธรรมที่เป็นญาติและทายาทโดยธรรมที่เป็นคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่ การคิดส่วนแบ่งในมรดกของเจ้ามรดกต้องพิจารณาแบ่งตามหลักเกณฑ์และวิธีการ ตามที่บัญญัติไว้ในส่วนที่สองคู่สมรสตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ถึงมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด ก่อน แล้วจึงแบ่งมรดกตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม และมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง วางหลักกฎหมายว่า การแบ่งส่วนมรดกของทายาทโดยธรรมในระดับญาติ ให้เป็นไปตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม และมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ ภายใต้บังคับของมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า วรรคสอง หากเจ้ามรดกมีคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่ จึงอาจพิจารณาได้ดังนี้ หนึ่ง การแบ่งส่วนมรดกของทายาทโดยธรรมในลำดับเดียวกัน สอง การแบ่งส่วนมรดกในระหว่างผู้สืบสันดานที่รับมรดกแทนที่กัน เก้าจุดสามจุดสอง การแบ่งส่วนมรดกของทายาทโดยธรรมที่เป็นคู่สมรส ลำดับและส่วนแบ่งของคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า บัญญัติว่า ลำดับและส่วนแบ่งของคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่ ในการรับมรดกของผู้ตายนั้นให้เป็นดังต่อไปนี้ หนึ่ง ถ้ามีทายาทตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุหนึ่ง ซึ่งยังมีชีวิตอยู่ หรือมีผู้รับมรดกแทนที่แล้วแต่กรณี คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นมีสิทธิ์ได้รับส่วนแบ่งเสมือนหนึ่งว่าตนเป็นทายาทชั้นบุตร สอง ถ้ามีทายาทตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุสาม และทายาทนั้นยังมีชีวิตอยู่ หรือมีผู้รับมรดกแทนที่ หรือถ้าไม่มีทายาทตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุหนึ่ง แต่มีทายาทตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุสอง แล้วแต่กรณี คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นมีสิทธิ์ได้รับมรดกกึ่งหนึ่ง สาม ถ้ามีทายาทตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุสี่ หรืออนุหก และทายาทนั้นยังมีชีวิตอยู่ หรือมีผู้รับมรดกแทนที่ หรือมีทายาทตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุห้า แล้วแต่กรณี คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่มีสิทธิ์ได้มรดกสองส่วนในสาม สี่ ถ้ามีทายาทดังที่ระบุไว้ในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นมีสิทธิ์ได้มรดกทั้งหมด
มาถึงตรงนี้ค่ะดิฉันอยากจะให้นักศึกษาและท่านผู้ฟังนะคะโดยเฉพาะนักศึกษาขอให้ไปอ่านรายละเอียดของเอกสารการสอนนะคะของชุดวิชากฎหมายแพ่งสามรับรองนะคะเราจะค่อนข้างละเอียดนิดนึงสำหรับรายการของเรานี้นะคะจะเป็นการสรุปเนื้อหาบรรยายนั่นเองค่ะมาถึงตรงนี้ค่ะเรื่องของหลักทั่วไปในการแบ่งมรดกของทายาทโดยธรรมและก็ลำดับของทายาทโดยธรรมการแบ่งส่วนมรดกของทายาทโดยธรรมที่เป็นญาติและการแบ่งส่วนมรดกที่เป็นคู่สมรสนะคะคงจะเข้าใจรายละเอียดอยู่แล้วนะคะสำหรับเรื่องของการที่เราจะทำพินัยกรรมนะคะจะมีลำดับชั้นดิฉันพอที่จะเข้าใจที่อาจารย์ได้กล่าวไว้นะคะอย่างเช่นเรามีหกลำดับถ้าในกรณีที่ลำดับแรกนี้นะคะเกิดเสียชีวิตหรือไปนะคะก็อาจจะต้องลดหลั่นมาพิจารณาถึงลำดับขั้นที่สองต่อไป ตรงนี้ในเรื่องของการทำพินัยกรรมก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าผู้ที่เป็นเจ้าของมรดกนั้นไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ อาจจะเกิดกรณีนะคะ แย่งมรดกพินัยกรรมก็อาจจะต้องมีการฆ่ากันตายก็ได้เหมือนกับที่เราเคยได้รับข่าวไว้ทางรายการขอขอบคุณอาจารย์เอกพงศ์คลังกรเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ให้เกียรติมาเป็นวิทยากร สุภาพรช่างเรืองกุลประสานงานจัดทำบทและกำกับรายการก่อลาพิพัฒน์จำเริญกุลควบคุมเสียง รองศาสตราจารย์สาธิติมนคุณารักษ์ควบคุมการผลิตรายการ และดิฉันอุดมศรีทรัพย์อนันต์ดำเนินรายการค่ะ ติดตามรับฟังรายการประกอบชีวิชา สี่หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง กฎหมายแพ่งสาม ครอบครัวมรดกได้ใหม่ในรายการหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ